ครับสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ นะครับมกราคม 2565 สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมประกิตรุ่งเรืองฟาร์มครับ มีโอกาสได้รายงาน นานแล้วที่ไม่ได้ส่งรายงาน อาจารย์ออสครูอ้อน เมื่อคืนก็คุยกัน นะครับได้ทราบข่าวว่า จะมีทีมงานนะครับ ที่จะมาเยี่ยมฟาร์มยินดีต้อนรับนะครับ ประมาณวันที่ 22 หรือ ในเขตนี้แหละครับ ทีมงานที่จะมาถ่ายทำ นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ แต่ขณะนี้ประกิตรุ่งเรืองฟาร์มครับพร้อมแล้ว ที่จะให้ท่านมาเยี่ยมครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ